ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้มา นำเสนอนะครับนะโมเดลที่ลองลองทำเล่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะอันตรายหรือเปล่านะครับ แต่ก็ผมก็มีพอความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็น บ้านผมเนี่ยอยู่พอดีมีมีบ้านสวนอยู่นะครับ มีมีมีสวนอยู่ไกลนะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ มีอยู่สิบกว่าไร่นะครับ มี ห้วยนะครับล้อมรอบอยู่นะครับ ติดภูเขานะครับ พอดีจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ติดตั้งกล้องวงจรปิดก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดมานะเพราะไม่มีไฟฟ้านะครับเผอิญนะครับ โชคดีครับ ตอนแรกจะแปลง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาใช้เป็น ห้า โวลต์นะครับ แต่เผอิญกล้องวงจรปิดเนี่ย นะตัวนี้ซื้อมา สองร้อย กว่าบาทนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ใน Shopee นะครับ กลัวว่าคนจะมาขโมยปลานะครับเผอิญมันเป็น ห้า โวลต์พอดีเลยนะครับ ผมก็เลยมีลองลองเอาไปเสียบ power bank ดู ปรากฏมันอยู่ได้เป็นเป็นครึ่งวันนะครับ ผมก็เลยมาทำตัว power bank นี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องชาร์จ ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ยในการชาร์จนะครับ มาดูครับนะจริงๆมันมี ใน YouTube นะครับ มีอยู่ใน YouTube เนี่ย หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมหาดูก็ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบชาร์จนะครับชาร์จ นะครับชาร์จแต่ของผมเนี่ยอาจจะมาเพิ่มนะครับ อาจจะผิดจะถูกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ ชมได้แต่อย่าด่านะครับ <laughs> นะครับนะถือว่าให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับนะครับอุปกรณ์นะครับนะก็คือจุดประสงค์ของผมก็คือต้องการมีแหล่งพลังงานนะครับ เพื่อต้องการใช้ก็คือใช้ ห้าโวลต์นะครับ เพื่อต้องการใช้ ห้า โวลต์เอาไปชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ เพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันกินไฟเพียงแค่เท่ากับ เท่ากับอะแดปเตอร์ตัวชาร์จโทรศัพท์เป๊ะเลย นะครับ คือกินไฟไม่ถึงไม่ถึงแอมป์นะครับนะไม่ถึงแอมป์ นะครับเวลาเราสายซ้ายสายขวาก็อาจจะกินขึ้นมาถึงหนึ่งแอมป์กว่าอย่างเงี้ยแต่ไม่เกินสองแอมป์นะครับนะผมลองทดสอบดูแล้วนะครับสำหรับมาดูครับว่า ผมลองทำดูนะครับนะอันนี้เป็นห้องแลบรกมากนะครับนะเป็นห้องทำงาน นะครับนี่ห้องทำงาน นะครับนะ โล่งห้องว่าง นะครับ ผมก็เลย ยังไม่ได้เอาโต๊ะนะครับพอดีเพิ่ง ย้ายบ้านบ้านมาได้สองปีนะครับ <laughs> สองปีแล้วยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ามาดูนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ซื้อมา ตัวนี้นะครับนะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยหกโวลต์นะครับหกโวลต์ผมซื้อมาจริงๆเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ไปไหนแล้วนะครับ ตัวอย่างอ้อนี่นะครับ นะนี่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 โอ้นี่ผมซื้อมาหลายตัวนะครับขออนุญาตนะครับนี่ผมซื้อมาหลายตัวนะครับ ตัวเดียวกันนะตัวนี้ราคาสองร้อยไม่ใช่สองร้อยดีร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับเนี่ยชุดสองชุดนะครับ ผมซื้อมาสามร้อยบาทนะครับ มันก็ประกอบไปด้วยนี่ จริงๆผมต้องการแผงอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะอ่ายี่สิบห้าแอมป์นะตัวนี้ก็ใช้ได้ผมตัดทิ้งเลยผมเอาออกเลยนะครับนี่ผมเอาออกเลยจริงๆมันมีแบตอยู่ข้างในแกะไม่ได้นะครับ ต้องใช้ความร้อนนะครับ ดูดูคลิปดูละนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวนี้ แต่ผมต้องการเพียงแค่แผง ผมก็เลยซื้อมา ตอนนี้ผมสะสมมาได้ ห้าหก แผงละ ถ้าไปซื้อแผงตัวนี้แผงตัวเดียวเนี่ย มันราคาก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบผมก็เลยไปซื้ออย่างนี้ดีกว่านะครับ ซื้ออย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมันได้ฟรีมันมันได้ราคาถูกกว่านะครับนะส่วนวัตต์นี่ผมน่าจะได้ประมาณสามวัตต์นะครับ ไม่น่าจะถึงห้าวัตต์นะครับ เพราะลองเช็คกระแสดูแล้วเนี่ยนะครับ มันได้ต่ำสุดเนี่ยสามสี่ห้าโวลต์หกโวลต์ไปยืนถึงสุดท้ายนะเก้าโวลต์เลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ จริงๆมันบอกว่าหก หกโวลต์เนาะแต่จริงๆมันสูงสุดเนี่ยแดดร้อนๆเปรี้ยงๆเลยเก้าโวลต์นิดๆนะครับ ผมลองเช็คดูแล้ว มาดูนะครับหลักการทำงานนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ผมต้องการจ่ายไฟนะครับ มาที่แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยมีตัวโมเดลตัวชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ผมต่อแบตเตอรี่แบบขนานกันธรรมดาเลยนะครับ ก็ไฟก็ยังเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูครับนะตัวนี้แจ้งไปแล้วนะครับ แหล่งพลังงานของเราคือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟแสงพระอาทิตย์นะครับ มาที่ step down ครับ ตัวนี้คือ step down นะครับ มี step up กับ step down step down ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมซื้อมาหลายรุ่นมาก ตัวนี้ตัวละอ่า นี่ ตัวนี้ตัวละสิบแปดบาทนะ ซื้อมาหลายล้านนะครับ บางทีก็ใจร้อนนะครับอ๋อ ตัวนี้ตัวละสิบสองนะครับนะ แบบเดียวกัน ตัวละสิบสองนะครับ มันมีแอมมี มาดูตัวนี้ครับ step in ก็คือเข้าเนี่ย สามจุดสอง ถึงจะทำงานนะครับนะ สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ โวลต์นะ สามารถรับแผงแผงใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกับตัวชาร์จเอ่อตัวแปลงไฟครับ พูดง่ายๆตัวแปลงไฟเนาะนะ step down นะครับ มันมีตัวปรับครับนะ ตัวปรับนะมันสามารถปรับได้นะครับ เวลามันเข้ามันเข้าสามต่ำสุดนะมันจะทำงานใน สามจุดสอง โวลต์นะครับ สูงสุดเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะ ออกเนี่ยอ่าไม่ใช่นะครับ เข้าเนี่ยนะครับอ่าสี่สิบ โวลต์เลยนะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บเราสามารถปรับครับ ปรับแล้วเนี่ยจะให้มันออกมาเท่าไหร่ครับนะ ต่ำสุดมันได้ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ สูงสุดได้ สามสิบห้า โวลต์นะครับนะ step down ก็คือปรับกระแสให้ต่ำลงได้นะครับ หรือสูงสูงได้นะ ผมไม่แน่ว่าสูงได้ สูงหรือเปล่า ก็น่าจะสูงได้นะครับเนาะ ก็คือให้มันคงที่นะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับโดยใช้ตัวนี้วัดนะครับนะ นะ อ่าผมปรับว่าให้มันได้ห้าโวลต์นะครับสังเกตอ่าทำไมถึงให้ได้ห้าโวลต์ก็เพราะว่าไอตัวชาร์จโมเดลชาร์จหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ตัวเนี้ยมันจริงๆมันใช้สายชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับนะชาร์จแบตเตอรี่นะเขาทำมานะเพื่อชาร์จกับตัวนี้นะครับ นะชาร์จกับตัวนี้ นะครับ นะเพอเอิญผมต้องการใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการชาร์จผมก็เลยทำให้ตัว step down เนี่ยจ่ายไฟเพียงแค่ ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์เลยนะครับพอมาห้าโวลต์ตรงนี้ก็ จ่ายไฟมาที่แบตครับ นะแบตเตอรี่มันคงไม่เต็มหรอกครับนะจริงๆ สองสาม ก้อนก็น่าจะเต็มแต่เผอิญของผมเนี่ยแบตก้อนนึงมันพันนึงพันพันมิลลิแอมพันมิลลิแอมตอนนี้ก็ไม่น่าจะเกินห้าหกพันหกเจ็ดพันนะครับเพราะว่ามันเสื่อมแล้วซื้อมาก้อนละห้าบาทนะครับผมซื้อมาก้อนละห้าบาทนะครับ นะอย่างตัวนี้เนี่ยซื้อมาก้อนละห้าบาทเหมือนกันนะครับนะมีจริงๆความจุมันคงจะพันสองพันนะครับแต่มันเหลือนะเหลืออยู่เจ็ดร้อยก็พอใช้ได้ปีสองปีนะครับอ่าบางตัวก็อ่าตัวอย่างตัวนี้นี่ดีหน่อยนะครับเหลืออยู่พันกว่านะครับอย่างบางรุ่นโอ้อย่างตัวนี้นี่นะครับเอามาจากโน้ตบุ๊กเหมือนกันหมดนะครับซื้อมาจาก Shopee ห้าบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ นะนะนี่นะครับผมซื้อมาหลาย หลายก้อนนะครับหลายก้อนแต่ตัวนี้ผมแกะมาจากแบตของตัวเองนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า นะครับนี่ตัวนี้ก็พันกว่าเหมือนกันนะถ้าพันกว่านี่เยี่ยมนะครับมันผมซื้อมาทีเป็นสิบเลยนะครับกว้านซื้อจนหมดนะครับเพราะเอามาทำอะไรเล่นๆนะครับนะมันจะเก็บประจุอยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาทำโซลาร์เซลล์เล่นระบบไฟฟ้าเล่นส่องกบส่องเขียด ทำเสาไฟอะไรต่างๆตามไร่ตามนานะครับ มาดูต่อนะครับนะตัวนี้ก็มันจะเต็มแล้วตัดนะครับเต็มแล้วตัดแต่มันจะต่างกันนะครับตัวละสิบบาท กับตัวละสิบห้าบาทนะครับแต่ผมซื้อมาจากประเทศจีนเนี่ยตัวละหกบาท <laughs> ตัวเนี้ยนะครับแต่ตัวนี้ดีกว่านะครับเนี่ยตัวนี้ดีกว่า นะดีกว่ายังไงเพราะว่ามันมีแบบโปรเทคป้องกัน นะครับมันมีป้องกันการ ใช้ไฟเกินไฟอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับตัวนี้มีสี่รูนะครับมีสามารถนำ คือตัวเนี้ยชาร์จชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับ นะขอโทษทีครับชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับตัวเล็กที่ผมใช้เนี่ยชาร์จแบตอย่างเดียว เต็มแล้วก็ตัดหยุดแค่นั้นแหละส่วนตัวนี้ครับ นะชาร์จแบตเต็มนะครับแล้วก็สามารถนำไฟจากแบตนะครับ B บวกกับ B ลบเนี่ยนะ นำไฟจากแบตออกไปใช้ นะครับ นะ มันก็คล้ายๆกับ บี เอ็ม เอส นี่นะมั้งนะครับนะใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับแต่ของผมผมไม่ได้ใช้ตัวนี้พอดีซื้อตัวนี้มาน้อยนะครับรอจากประเทศจีนจริงๆผม จะรอเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าดูแล้วมัน ราคาแพงกว่ามันน่าจะดีอะระบบมันน่าจะเยอะกว่า นะครับแต่พอซื้อมาแล้วครับตัวนี้สิบ สิบกว่าตัวก็เลยลองมาใช้ครับนะ อ่าก็เลย อ่าไปซื้อ บี เอ็ม เอส มาตัวนึงครับตัวละสิบบาทนี่ บี เอ็ม เอส นะครับนี่ บี เอ็ม เอส นะตัวนี้ตัวถูกผมซื้อตัวถูกนะแต่ผมไปดูชิปแล้วตัวที่มันแพงกว่ากว่ากันเนี่ยนะครับชิปมันใหญ่กว่าครับผมก็เลยต่อไปจะไม่เอาของถูกมากแล้วต่อไปต้องเช็คดู อ่าชิปดีๆครับ นะ ต้องเช็คดูชิปดีๆนะครับชิปบางทีไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนตัวเนี้ยตอนแรกผมซื้อมาผมก็เน้นของถูกอย่างเดียวที่ไหนได้เอาระบบมันเยอะกว่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องศึกษา นะครับเยอะๆนะครับเรียนผิดเรียนถูกไปนะครับนะก็ได้ความรู้ นะครับอ่าพอชาร์จแบตเนี่ยอาจจะเต็มหรือไม่เต็มนะครับนะถ้าไม่ได้ใช้มันก็คงเต็มนะครับชาร์จไปเรื่อยๆเนาะนะครับ นะตัวนี้มันเต็มที่มันได้สามแอมป์เนาะส่วนใหญ่ก็วิ่ง หนึ่ง เอ นะครับวิ่งมา A ส่วนใหญ่นะครับแล้วแต่ไฟ นะครับอ่านี่ไฟก็ แบตเตอรี่นะครับ สามจุดเจ็ดห้า นะครับเต็มแล้วมันก็คงสี่โวลต์นะครับนะสี่โวลต์กว่าๆนะครับ อ่า บี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับเวลานำไปใช้ก็คือใช้บวกกับลบของ บี เอ็ม เอส นะครับนะทำไมถึงต้องใช้ บี เอ็ม เอส เพราะว่าป้องกันว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ บี เอ็ม เอส เนี่ยเกิดเราใช้ ใช้ไฟเนี่ยจนถ่านหมดเลยครับเกลี้ยงเลยเป็นศูนย์โวลต์เลยเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยมันชาร์จไม่เข้าครับ แบตเสียเลยครับ นะมันชาร์จไม่เข้านะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เกลี้ยงเลยเหมือนเรามีน้ำอยู่ในถังอะนะครับนะปล่อยน้ำลงไปเลยครับเจาะรูต่ำสุดน้ำมันก็ไหลหมด ในโอ่งนะเกลี้ยงเลยนะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนกับว่าเรา ต้องการให้ ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยสมมติว่าเต็มที่มันสี่โวลต์กว่านะครับ สี่จุดศูนย์ห้า สมมุตินะครับนะ สี่จุดศูนย์ห้า เต็ม เต็มปุ๊บมันตัดนะครับเสร็จปุ๊บพอเราใช้ไปในกลางคืนเนี่ยไม่มีแสงใช่ไหมครับนะมันก็ไม่ได้ชาร์จเนาะอ่าพอกลางคืนเราใช้ไปปรากฏว่ามันใช้ไปเรื่อยๆครึ่งนึงแล้วจะหมดละครึ่งนึงครึ่งมาเรื่อย ไปจนถึงแบตเตอรี่เหลืออยู่ เท่าไหร่เดีย อ่าผมจำไม่ได้นะครับจริงๆมันมีข้อมูลอยู่ สองจุดห้า โวลต์มั้งครับหรือ สองจุดห้า หรือ สาม โวลต์นี่แหละนะครับสมมติ สองจุดห้า โวลต์เนี่ยมันก็หยุดเลยครับมันไม่จ่ายไฟเลยตรงนี้ก็ไม่ทำงานเลยครับ นะตรงนี้ก็ไม่ทำงานเลยเพราะตรงนี้ไม่จ่ายไฟแล้ว บี เอ็ม เอส ตัดไปเลย นะหยุดการทำงานเพราะว่าไฟมันโวลต์มันต่ำไปแล้ว นะครับพอโวลต์มันต่ำปุ๊บตอนเช้ามาแบตเตอรี่อ่ามันก็แผงวงจรนะครับมันก็มาชาร์จแบตเตอรี่ได้ นะครับตัวนี้ก็ตัดอ่ามันก็ชาร์จได้แต่ถ้ามีศูนย์โวลต์เนี่ยรู้สึกตัวนี้ไม่ทำงานเลย นะมันมันมันไม่ชาร์จนะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะมีขั้นตอนในการ ซ่อมแซมได้อยู่นะครับ อ่านะเสร็จปุ๊บนะครับนะแบตเตอรี่ผมซื้อมาก้อนละห้าบาทนะโคตรคุ้มเลยนะครับเหลือ มิลลิแอมความจุดูประมาณอย่างตัวละพัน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 นะครับไปดูใน Shopee แต่ที่ผมดูนะใกล้หมดแล้วนะครับผมผมซื้อมานะวันนี้เมษาหกสี่นะครับ นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จ่ายไฟนะครับอ่านี่ออกนิดนึงก่อนนะครับ เอาออกมาจาก บี เอ็ม เอส นะครับ นะจ่ายไฟมาที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวละ step step down เหมือนกันนะครับ step down ผมซื้อมาอยู่หลายหลายรุ่นนะครับ step down อย่างตัวนี้ผมซื้อมาตัวละเก้าบาทนะครับ ตัวนี้เก้าบาท step down ทำไมถึงต้องใช้ step down ก็เพราะว่าอ่าคือต้องการให้มันออกในห้าโวลต์ถูกไหมครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ คือแบตเตอรี่ของผมเนี่ย นะครับ อ่ามันต้องแปลงครับ มันเป็น สามจุดเจ็ด ถูกไหมครับ ต้องแปลง สามจุดเจ็ด ครับนะ สามจุดเจ็ด เนี่ยเป็น ห้าจุด หนึ่ง ห้าจุดสอง นะครับ ก็คือให้มันใช้กับเหมือนกับหัวชาร์จแบตเตอรี่ครับ โทรศัพท์ทั่วๆไปนะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้มันเพียงเพียงแค่ สามจุดเจ็ด ก็แปลงให้จาก สามจุดเจ็ด ให้เป็น ห้า โวลต์ครับ เพื่อจะ เพียงพอนะครับต่อแรงดัน นะครับของกระแสไฟฟ้าเห็นไหมครับ มีสวิตช์เปิดปิดครับ ปิดปั๊บมันก็ไม่ทำงาน นะครับ พอโดนแสงไฟปุ๊บมันก็ชาร์จเข้ากับ step down ตัวนี้นะครับนะ step down ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องให้ step down เพราะต้องการให้ไฟให้มันนิ่งนะครับนะจ่ายไฟสม่ำเสมอ นะครับ นะบางคนบอกว่าทำไมเอาตัวนี้ ไปไว้ตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ ผมว่าแต่ก็ต้องปรับตรงนี้ให้เป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อหัวต่อ ยู เอส บี ทีนึง นะ หรือแกะหัว ยู เอส บี มา ใส่ได้นะครับ จริงๆก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ ใช้ กลางไร่กลางนา นะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้า ผมทำหลายตัวเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็กำลังทำอยู่ นี่ เหมือนกันครับ หลักการทำงานเหมือนกันเลย แต่เอาไว้ในกล่องกันน้ำอันนี้ใช้แบตสี่ก้อนเหมือนกัน สี่ก้อนนะครับ นั้นหกก้อน นี่คล้ายๆกันครับ step down เนี่ย step down ครับ step down ชิ้นละ สิบสอง บาท นะครับ ตัวนี้ก็ ชิ้นละ หก บาทนะครับ อ่า อ่าส่วนตัวนี้ก็ตัววัดโวลต์นะครับ ตัวละ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะตัวนี้ก็ตัวละ ห้าสิบสาม บาทเพิ่งซื้อมานะครับปึ๊บวัดโวลต์นะครับ สามารถนำไฟไปใช้ได้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะใช้ไฟ นะหรือ กล้อง Wi-Fi นะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นมือใหม่จริงๆนะครับนะมือใหม่จริงๆ นะครับ อันนี้ก็ทำ ทำแบบชาร์จใส่แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ <laughs> เอาแบตไว้ข้างในนะครับก็ชาร์จได้นะครับ ทำลองเล่นๆ เดี๋ยวจะทำดีๆครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ